เกือบยี่สิบซีซีแล้วจ้าวันนี้แมวหรือหมู จ้า แมวหรือหมู แมวแมวหรือหมู
เงี้ยวเงี้ยว เอ้ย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  เอ้ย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 
อ่าอันนี้อ่ะเออเออเออเอากินเลยกินเลยเออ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 
หาแม่เป็ดแล้วเหรอหาแม่เป็ดแล้ว ดูพุงมันทุกคนอืม แต่น้องฉี่แล้วนะ น้องฉี่เมื่อคืน แล้วก็วันนี้ก็ฉี่ให้เห็นอีกรอบหนึ่ง หวังว่าจะรอดนะไอหัวน้องแดง หัวดุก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 น้องแดงขอพุงหน่อยขอโชว์พุงให้ทุกคนดูก่อน เอวเอวเอวโอ้
น้องโอป้อนนมตอนนี้ให้นาแตแล้วใช่ไหม
เอวเอวเอว ป้อนให้แล้วทั้งสองตัวค่ะ
เออ
ทายอืออือแล้วค่ะทุกคน อืออือแล้วเย้ อืม พี่โอเป็นห่วงรู้ไหม รู้ไหมเอ๊ะ เอ๊ะ เดี๋ยวนี้นะคือเวลาคุยกับเขาเขาจะเดินมาหาเสียงเรานะ หัวสั่นหัวสั่นตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊ก อืมหน้าตาน่ารักใช่ไหมใช่ไหม อืม ไปนอนไป ไปนอนไปโอ้ดูพุง เออเออเออ ลูกชายอืออือ ลูกชายอืออือ นนนน อืม